บาท
โอเคเทคสองหลังจากเหตุการณ์เมื่อกี้ที่ ลองของกัน
ไม่มีตังค์
ไปตะกี้ เมื่อกี้โคตรลองของจริงวะพี่ไม่รู้เจ๊เมื่อกี้
เออ เงียบเงียบไว้คนที่โดนยิง <laughs> เงียบเงียบไป
ไม่เอาของตัวของเดียวเอายัง
ยัง
ในตรงเนี้ยกล่องเนี่ย
มีอะไร
ของที่มึงสั่งไว้
โอ้ย
เอาไม่ยังไฟฉาย
ไม่ได้สั่ง
เอาไม่ได้เอาไม่ไม่ได้สั่งไฟฉายเหรอ
ไม่มี กูจนก็บอกอยู่ว่ากูจน
กูมีอันเนี้ย เอาไหมจะได้ให้ เอาไหม
แป๊บหนึ่งเก็บเงินอยู่ อะไรเอามา ดีมาก
กูอุตส่าห์ซื้อมาให้
นี่การใช้เลย
ตาย
การใช้แรงงานเจ้าของช่องที่ดี
ใครจะของช่องกันแน่ว่ามึงหรือกู
กู
ไอสัตว์ไม่ใช่แล้วถุย
เคลมเลยไม่งง
ไม่งั้นไม่งั้นได้ถ่ายเทคสามกันนะไอ้เหี้ย
อืมสามเลย
มันจะมีตัวตัวที่มาแบบไม่มีไฟเตือนกับตัวที่มาแบบ ตัวที่มาแบบวนมาวนกลับแล้วก็ตัวที่แบบมันต้องรอเข้าแบบถูกจังหวะจริงๆอ่ะไม่งั้นมึงก็จะตาย ไม่งั้นจริงด้วย
ออกเกม
มันมีสามแบบเออยังยังยังมันยังไม่โผล่ อยู่ไหนอ่ะอ้าวไอ้เหี้ยเดินนำกูไปแล้ว เอานี้ปะ
เปิดไม่ได้
เข้ามา มาพอ
ถ้าพ่อไปเรียกปู่แม็กมาไปป้าปาเสีย
ช่างประปาดำนานอ่ะ ไม่มีแล้วไป
ตัวอะไรมันทุบกำแพงตึงตึง
กูพี่พ่อมั้ง
โอ้แดง มันไม่เห็นมันไม่เห็น
อันนี้คนทุกอย่างเลยเนาะ รีบไป
หลงโอ้โหโอ้ไฟดับไฟดับด้วย โอ้ยเหี้ยอะไร ตัน โอ้สว่างชีวิต
เชื่อป้าเดี๋ยวมันโผล่
เอ้ยปลาก็มาสิ่งลี้ลับที่อร่อย
กูอยากรู้ว่าปลาที่มันทดลองมันจะต้องรสชาติเป็นไงกันแน่วะ
ลองเอาจุดสี่ห้ามายิงมันดิ
เท่าไหร่วะจุดสี่ห้า
อืมลองคิดดู ซาโยเซบาชิ
เรดิโอดิสลาโดเด กูว่าช่องหนึ่งกูว่าคลิปนี้ติดเหลืองกันมันๆติดเถอะ
ไม่ติดหรอกเชื่อกู ไม่ติด โอ้โห
ตู้ตรงนู้นเลยพี่ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น โอ้ตรงนี้ก็ได้
ทำเมื่อกี้อ่ะ
ชิบหายแล้วพี่กูโดนข่มขืน
ปล่อยกู
มาดิ เสียได้ไปเท่าไหร่
เสียเลือดไปเก้า
โอเคงั้นอย่าเพิ่งฮิวรอให้เลือดมันเหลือสี่ห้าค่อยฮิว เหี้ย
ไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยเรือดำน้ำโอเคมีของไงเนี่ยยังไง
เอากูกลับไปเอากูกลับไป
พังแล้วไอ้สัตว์จะไปได้ไง
โอ้ยตะเกียง
มากเลย
อืมเนา เฮเดอร์เคจะโดนกูเล้าใจ
เสียงอะไรวะ
ไอ้ยฟังคำกูด้วยเราจะ
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วมึงไปเอาตรงนั้นเอาตรงนั้นตู้
อุ้ยเงา เงาหน้ากูเลย
อันนี้ อันนี้ อย่าเปิดอย่าเปิดไฟก็บอกแล้วอย่าเปิดเดี๋ยวเงามันเข้าหน้ามึง เสือเสือได้ได้แบบที่ไม่จำเป็นมันเหี้ยวอ่ะ
ว่าแต่หาเมื่อกี้มากเลยอะไรวะ เข้าตู้หลบย่าไม่ใช่ต้องมึก
แม่งโดนฮินเดอร์ขึ้นลากไปแดก
เราใจ
ไม่เล้าไอ้เหี้ยไม่ใจเลย เอ้ย
เราใจ
ได้นี่มาวะ จำเลย
เอ้ยฟังไอ้ยฟังคำกูนะสัตว์ทะเลมันเล้าใจหมดเลยนั่นแหละ โอ้ยโอ้ ใครอยู่ใต้ทะเล
กูชิบหายสปอนบอลสแควร์แพด แต่กูรับมุกได้
โอ้ ย
โอเค
โอ้สว่าง
หลอนเลยว่าไอไอ เฮ้ยนี่ไงเอ้ยได้ใช้ละ เออของดีเยอะเลยเนี่ย
อุ้ยลุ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  สิบบาท สิบบาทถ้าเกิดเรายังโดนหลอกอีกนี่หานะ
เข้าใจว่าถ้าเป็นอัปเดตเก่าอ่ะมันเสียงมันเด่นมากแล้วมันจะเป็นเสียงแบบเหมือนตัวอะไรคำรามคำรามมันอยู่
โอ้เสียงเฮีย
Welcome back, friend.
ซื้อกล่องฮิวกันเลยพวกกู
เฮ้ย
Oh, hey, I'll make this quick considering your friends have already met me before.
เก๋าเหรอ
Name's Sebastian, and I am just a local selling his wares in exchange for any research you probably stumbled upon already before getting here.
อย่าพี่ แน็ กอย่า อย่าไป มึงซื้ออะไร พี่
Simple enough, right?
โอ้ไฟฉายร้อยห้าสิบแพง เกิน
Items are on my tail, batteries on the desk next to me, and the key
มึงซื้อไอ้นี่ดิพี่ถา แบตเตอรี่อ่ะไม่ใช่อ่ะแบตเตอรี่
ไหนวะไหนวะ
cards on the table beside the radio.
เนี่ยแบตเตอรี่
Hands off!
ระวังโดนยิงนะไม่พี่อยู่นี่
อย่าไป เดี๋ยวกูก็ ไป
See you real soon.
ไม่ห้องน้ำกูจะห้องน้ำ
เฮ้ยมันมีได้ไงวะอัปเดตใหม่อะ
สกิบบิดี้ ดมดมเย็ดเย็ด
ใครไม่กดช่วงวะ
ที่แหละ เชื่อดมดมเย็นเย็ด
ได้เสียงว่าได้เสียง อยู่นี่ เออมันมีถามไฟฉายมันมีไฟฉายแบบที่ไม่มีวันหมดเยอะนะพี่เนี่ยกูที่ถืออยู่อะแต่มันต้องหมุนแต่มันต้องปัดตลอดอะ
เงียบไข่ลาน
ไอ้ระบบไขลานเออพี่นักระวังอันนี้ทำ damage ได้นะกูเลย ทำ damage ได้ นั่นแหละ เดี๋ยวรีบเดินมา เออ เข้าเลยกัน
เอ้ยทำไมทำไมกูโดนช้าจังเลยไม่น่าได้นะ
เฮ้ยเล่น
โอ้โอ้โอ้
รถไปเท่าไหร่เพื่อน
ไอ้แซน ช่วยกูทำไมกำลังฟินมองไม่เห็นเลยเมื่อมันมีหมดชีวิตมากไอ้แซนอยู่ไหน โอเค โอ้ห้องประตูแบบนี้กูไม่ไว้ใจกูไม่ไว้ใจ
ไอตัวนี้อย่าโดนแสงมันแค่นั้นนะพี่อย่าโดนแสงมันไม่งั้นจะโดนกันแหละ
โอ้
เข้าใจนะ
ศพใคร
เก้าอัน
ให้หาอะไร
ไปปั่นปั่นขึ้นไปถอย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 กลับมาไอ้สัตว์ไฟไฟแต่เพลงแม่งมันนะต่อสู้อะ
หาอะไร โอ้ยเชี่ย เร็ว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 ลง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 
พี่แน็กพี่แน็กพี่แน็ก มาเลยเยอะ
ไม่ ไม่ไม่ของพี่ชัยวิ่งเอา ของของพี่ชัย
ที่หมายมาแล้วมาแล้ว
แฟนแฟนพี่ชัยวิธีวิ่งอ้อมเอาโอ้ยผ่านกูไปเลยโอ้ยเหี้ยอ้าวมึงมึง
เฮ้ย หายพ่อผมอะ
มึงมีกี่แสงนี่กูถามจริง
สี่
แฟนพี่ไม่ได้แอบช่องนะพี่แบบยืนแนบคอนเทนเนอร์เอาอะเมื่อกี้
ไปจริงๆแล้วมึงถึงรอดเนี่ย
เออ
แล้วของกูหายหมดเลย
ด่านนี้พี่แบกใช่ไหมเนี่ย
มึงแบกส่วนไม่กูส่วนหนึ่งเอ๊ะ
ไอ้เหี้ยแต่กูแซนแซนแซนไม่ทำอย่างเงี้ยแซน
นะ
แซนพี่ทำอย่างเงี้ยเอาหลังเอาหลังแนบคอนเทนเนอร์ก็แบบอืมผ่านหน้าพี่ไปเลย
รอด
ปกติโดนเหรออวัยวะใหญ่โต
สองอันเลยเฮีย
อู้เชี่ย
ไม่โดนไม่โดนหัว
อู้เชี่ย
เคนะ เออ
เฮียแม่ง
เออ
ยิงยิงกูทุกดอกไอ้สัตว์ อุ้ย
อุ้ยเข้าหน้าพี่แน็กมีฮีเมจคิดไหมพี่
ชิบหายแล้วไปแล้ว
ไอ้เหี้ยไกลไม่รอดแล้วกูไม่ทำจริงแล้ว
ทำไม เดินตามอยู่เดินตามอยู่เฮีย แปดสิบหกแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยเหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เราเข้าตู้ก่อนพี่ เข้า รีบพอย
โอ้ขอร้องกูขอร้องปล่อยกูไป อ๋อ
แต่กูสงสัย
น้อง
กูสงสัยในห้องเนี้ยอุ้ย
น้องกูอยู่ไหนน้องกูอยู่ไหนแฟนอยู่ไหนนี่เชี่ยอะไรอ๋อ พี่เข้ามาแล้วโอ้ย
อุ้ยจริงเลย
ปล่อยกูไปเถอะปล่อยกูไปเถอะปล่อยกูไปเถอะ อืมอืม โอ้สว่างเสร็จแล้วก็มืด
อุ้ย
โอ้สวยงาม
โอ้เจ๋ง กูว่าอย่าโดนดีกว่าเดี๋ยวแม่งโดน damage เชื่อกูปะ
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมรูปร่างเหมือนคนเลยอ่ะ
ก็เหมือนคนอะ
โอ้ตู้ตู้โอ้นี่คนละตู้เลย
ข้างๆข้างๆเลย รอรอ
พี่รอด
รอเหมือนกัน
โอ้โชคดีมีไฟจากอันนี้อยู่เฮ้ยมันเหมือนเหมือนมันเหมือนมันเหมือนโดนเกินกินเลยว่ะดูดิ กูไม่เคยเล่นเนี่ยหนึ่งร้อยขี้โม้ว่ะ
นี่ไงถึงไรสัตว์
กูรอดมาได้ยังไงเนี่ย
กูก็ตามกูก็สงสัยตัวห้องนี้ห้องนี้รู้เลยห้องนี้มันเหมือนฟาร์มเลยฟาร์ม เจอที่อะไรเปิดไม่ทุกอะไร
พอทับสตูดิโอไม่ใช่
ฮะ กูเหลืองอะกูเหลืองยังไงกูก็เหลืองอะ
ไม่เหลืองหรอกนะ
เออรู้รู้เฮีย แม่งอารมณ์เหมือนถ่ายสดอะเออแต่กูคงต้องได้ตัดเยอะแหละกูเชื่อ
ไม่ไม่เอาลงเลย <laughs> ตัดแค่เข้าน้ำออก
เออตัดแต่แค่ตรงนั้นอะ
เออ เล่นไงต่อ ทำไมตอนด่านทำไมตอนกูเล่นดอทำไมกูมาถึงนี่แบบนี้บ้างไม่ได้วะหนึ่งร้อยเนี่ย
เฮียมาไม่ไม่มากูไง อันนี้มากูไง พี่ถ้ามึงเพอแบบมึงลองหันไปข้างๆมึงเห็นในตัวที่ชอบวิ่งกันนั้นนะเออมึงลองดูนะ
เออว่ะ สองตัวมั้งนะม่วงๆด้วย
ไอ้เหี้ยแล้วมึงดูอ่ะนี่เราอยู่ใต้ทะเลจริง
เหมือนกูอยู่ใต้ใต้ใต้ดินมากกว่า
จริงทะเลทะเลมันต้องมีน้ำแต่ตรงนี้มันไม่เหมือนไม่มี ไปต่อเออแล้วมันจะมีหุ่นยนต์ตัวใหญ่ๆเนี่ยหุ่นยนต์ตัวโคตรใหญ่ชื่อลูซี่
ตอน ตอนนี้คือมันไม่มีผีใช่ไหมบอกกูที
เดี๋ยวก็มีพอเราไปพอเราไปเอา ไอ้ คริสตัลเสร็จปุ๊บอะที่เหลือต้องฟังแต่เสียงแล้ว จะเอาเลยไหมหรือจะสำรวจก่อนจะเอาเลยไหม
สำรวจกันดีกว่า
ระวังนะถ้าถ้าตัวมึงเริ่มมีเสียงปี๊บให้มึงรีบเข้าแล้วถ้ามีคริสตัลนะ
สำรวจเดินเลย
คริสตัลเฮียเลย
งานของ งานของกูคือมาคิตตันแค่นี้เหรอ
มันเป็นคริสตัลที่ให้พลังงานได้แบบสามได้ประเทศหนึ่งเลยจริงๆ
โอ้โหเอามือเปล่าจับไอ้เหี้ย
ไอสัตว์ไฟดับและไอเหี้ยทีเนี้ยฟังแต่เสียงเลย ทางมันเก็บ ไป เตรียมตัวเลยงั้นเนี้ยได้ฟังแต่เสียงอะพี่
ต่อไปคืออะไรกลับเหรอ
กลับแล้วเราต้องไปเปิดเครื่องให้ไอหุ่นตัวนึงด้วย
โอ้โหกลับกลับออกจาก
อุ้ยไอ
Seriously, how are you this stupid?
ไอ้แฟน คือกลับจากหนึ่งร้อยชั้นเนี่ยนะ
เปิดเสียงไม่ได้
แฟนอยู่ไหน
กูอยู่นี่
กูหลง
อุ้ย
โอเคเสียงติ๊ดติ๊ด
มีตัวอะไรจะมาหา ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย มึงแย่งตู้กู
โอ้ใครวะ
เอ้ยเสียงพี่เสียง ตายไหม
ตายพี่ว่าตาย
ก่อนจบคลิปขออธิบายนะที่มึงกับที่มึงโดนเมื่อกี้มันคือกระสุนลูกซองที่ฝังอยู่ตรงคอมึงเว้ยคือถ้ามึงออกจากรัศมีอะไรสักอย่างจากรัศมีที่ตัวสัญญาณมันรับถึงอ่ะมันจะดังติ๊ดๆแล้วมันก็จะยิงหัวอัตโนมัติเว้ย เหมือนเกมกันมึงหนีอ่ะ เอาเป็นว่าก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับสำหรับใครที่เข้ามาดู
อะปะตะกัมไม่อะ
นั่นแหละครับก็โอ้ยเฮียไม่กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ช่องนี้ด้วย มึงอยากจำมา ไอ้เหี้ยแม่งมีมาก่อนไปแล้วเห็นใช่ป่ะพี่
เออ
สำหรับใครที่เข้ามาดูก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็ช่วยกันติดตามเยอะๆผมจะได้มีกำลังใจ เป็นค่าค่า ของคุณ เจอกันคลิปใหม่ เสียงวะ